Can you feel that? Oh, shit.
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับกลับมาอยู่กับผมนาย Kaito GH เกมเฮอร์เลอร์นะครับกับเกม Dead Space 3 นะครับนายไอแซคคลาร์กเย้ นะครับโอเค อ่ะลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วจะ part ที่แล้วนะครับแค่ไม่ถึง10 นาทีนะครับไม่โคตรไวเลย คือแบบอ่ะต้องขออภัยนะฮะนี่คนที่ช่วยเราตะกี้มึง นั่นใครอะ
Boy.
ลูกอะ
Cute kid. You leave him behind?
อ่ะ น่ารักดีนี่แต่ตายแล้ว
Danik killed him.
แต่นี่ฆ่า
And his mother.
แล้วก็แม่มันด้วยอ่ะ
Sorry.
ขอโทษ
Yeah. Don't be.
ไม่ต้องมาสนใจ หรอก
We're not friends.
ไม่ใช่เพื่อนกันเท่าไหร่อ่ะไอ้เหี้ยนี่ เดี๋ยว ฆ่าแม่งเลย
Thanks for the rescue back there.
โอเคขอบคุณสำหรับที่
Try harder next time.
ช่วย คราวหลังก็ทำให้มันพยายามกว่านี้กัน
Carver, Isaac awake yet?
คาเวอร์เอ็กไอแซคตื่นยัง
Yeah.
ตื่นแล้วครับ
Good, we're almost there. Get your asses to the bridge.
เอาเขามาที่นี่ซะ
You heard the man.
พาไปที่ได้ยินแล้วใช่ไหม แซดแดนิกก็คือคนที่มันจะฆ่าเราตะกี้นะครับ ที่ part ที่แล้ว part ที่2ที่มันจะฆ่าเราอะโอเค chapter 2 on your own USM E dollar sorry นะครับไปไหนวะ อ๋อไปทางนั้นนี่เองโอเคครับในเมื่อไปทางนั้นเฮ้ยกีตาร์ โอ้กีตาร์เอ้ยกีตาร์ปะวะไม่มันมีสี่สายเองเบสปะเนี่ยเตะแม่งอากูเล่เล่ชัวร์ครับ <laughs> ไม่โคตรมั่วเลยเอ้ยบากลุกด้วยเอ้ย มึงเล่นยังไงวะมี อ๋อมันโอเคเหลือกันอยู่แค่นั้นถือว่าเสมออะไรอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยมีอะไรให้ดูอีกวะ ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้ทุย โอเคครับ มีอะไรไหม มีอะไรให้ ดูอีกไหมครับ
All right, everyone, listen up.
เอาละทุกคน
13 days ago, Agent Ellie Langford and her team
ฟังนะ 13 ปีมาแล้วที่เจ้าหน้าที่ เอลเล่
attempted a blind shock to an uncharted planet.
ที่
She believes it holds the secret to stopping this marker epidemic,
หายไปนะ ครับ เธอเชื่อว่า มี ที่ลึกลับที่แบบ marker มัน
but we've been unable to make contact.
หยุดทำงานอยู่
Our number one priority
แต่ไม่รู้จุดแน่นอน
is finding and securing Agent Langford and her team.
นะ โอเคครับสรุปก็คือไม่รู้เรื่องเอ้ยมีผู้หญิงอยู่นี่ด้วยเหรอนี่เสร็จครับเสร็จเยี่ยมไปเลยมีผู้หญิงอยู่ด้วย เอ้ยมีของให้ด้วยแล้วเว้ยมันคืออะไรวะตะกี้ ขออภัยเดี๋ยวคือแบบไม่เคยเล่นในเกมเนี้ย ไม่เคยเล่นมาก่อนในซีรีส์นี้นะครับ เอ๊ะมันทางไหนวะ อ๋อ อ่ะไม่มีแล้ว เอ๊ะจะไม่น่ามีเลยครับ ไม่เล่นไม่สนดีกว่าไม่สนโอเคไม่สนดีกว่า อ่ะเปิดประตูแล้วไปกันเลยครับ โอเคกูงงจริงๆนะเนี่ย อ๋อทางนี้เหรอทางนั้นไว้ทำหาเลยวะเอ้ยช่างแม่ง ไปเดี๋ยวไปตามทางครับ นี่คือเหมือนห้องควบคุมนะ ไอ้นี่ชื่ออะไรวะ
15 seconds to target.
15 นาทีที่แล้วจึง
Standing by for deshock.
All right, people, we're going in blind.
ช็อกโอเคทุกคน
So stay tight on that exit vector.
เรา
Rosen, count it out.
ตอนนี้เราน่าจะวาร์ปอยู่นะ ครับ
Exit beacon locked.
โอเค
Deshocking in
3 2
4,
2 3 2 1เดี๋ยวมาเต้นอะไรกันเนี่ย โอ้ดูมีความสุขกันจังเลยหน้าครับเราก็วาร์ปมาหลังจากกว่าอ่าน ช็อกมาแล้ว
Hell is that?
เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย
Moon.
พระจันทร์เนี่ย
What's left of one.
ที่ยังเหลืออยู่เฮ้ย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 
Rosen! I see it!
กูเห็นอ๋อเหรอกูก็เห็น อ๋อนั่นคือโลกเหรอนี่ขยะอวกาศเต็มไปหมดเลยเว้ย
Christ, this place is a junkyard.
แม่ง ที่นี่แม่ง
More like a graveyard.
ขยะชัด ว่าเหมือนสุสาน
Any sign of Ellie's ship?
มากกว่า ได้มีสัญญาณเอลี่บ้างไหม
I'm reading several transponders, but none of them are ours.
ก็พยายามอ่านอยู่นะแต่ไม่เจอ
According to the registry, they're Sovereign Colonies warships.
มั้ง รู้แต่เจอแต่พวกไอ้ยานลบอะ
You serious? It'd be over 200 years old.
Wait,
จริงอะ มัน 200 ปีแล้วนะเฮ้ยเจออะไรบางอย่างวะ
I'm getting something. It's an SOS coming from that ship dead ahead.
มันเป็น SOS อะมาจากเรือลำนั้นอะ
The CMS Roanoke.
มัน SMS อาจจะเป็นเอลี่
It could be Ellie.
ก็ได้
I hope so. All
กูก็หวังแหละเอาละโรเซน
right, Rosen, close to 500 clicks.
Aye, sir.
เข้าไป500สิ เล่นคอมเครื่อง 500ไม่รู้เรื่องเลยวะ
Those lights. They beacons?
นั่นแสง
Hang on.
มีเปล่าวะเฮ้ยเดี๋ยว
No.
ไม่
Mike!
ระเบิด
Rosen, get us out of here!
โอ้ชิบหายโรเซนลงไป เตรียมกับการพุ่งชนชิบหายแล้วเฮ้ยอย่า อุ้ยจู ก็นึกว่าจะไม่โดนหือ เคลียร์จะบิดออกไปออกไป ไปเฮ้ยออกไปเร็ว เฮ้ยจะออกไงวะ กูวิ่งแล้วไม่สนแล้วไม่สนแล้ว เอ้าทางนี้เหรอ ทางนี้ก็ทางนี้วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
Isaac, Carver, goddammit, give me a hand here!
ไอ้แซก มาช่วยกูดิ เฮ้ยผ่านมาคัตเตอร์มีเฉพาะไดชาร์ป <laughs> ตรงนี้เอาออกไป
Grab some of that paneling and seal up that doorway.
ตัดแม่งซะ
Since when are you giving the orders?
เอาแล้วมึงจะไปไหนอ่ะ เอ้ย
Since somebody else has a fucking plan.
ไม่มีใครที่ไปที่นั่น ไงไม่มีแผน
Look, I will as I go.
อ่ะกูจะไปที่นั่นเองเว้ย
Where can I find an EVA suit?
กูจะหา EVA สุดได้จากไหนอ่ะ
Down that way!
ตรงนั้นเว้ยตรงนั้น ขอบใจมาก ไม่ใช่เพื่อนกันแต่กูศาสตร์บอกเฮ้ยติดเที่ยอะไรวะโอ้ย เฮ้ยอุ้ยวิ่ง โอ้ เฮ้ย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 อยู่ในสภาวะร้ายแรงโน้มถ่วง กำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย gravity engage อู้ engage ไม่ถูกเวลาเลยมึงโอ้ โอ้ยกากเลือดเดินเดินอย่างนี้เอา เฮ้ยไม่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 โอ้ยโอ้ยไอ้ซักไอ้ซักไอ้ซัก วิ่ง วิ่งเลย เฮ้ยเฮ้ยกูมองไม่เห็น กูมัวแต่ก้มอยู่เองขออภัยครับเฮ้ยเลือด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 เฮ้ยมีเลือด โหเลือดโอ้ยไม่ไหวไม่ไหว นี่คือ EVA สูตรเหรอ มันใส่ไงวะ มันเป็นชุดอย่างนี้เลยไม่ใช่เหรออ๋อมึงใส่อย่างนั้นเลยเหรอ อ๋ออย่างนี้นี่เองเนาะ โอเค เดี๋ยว อุ้ย หน้าจอขาวดำไปหมดแล้ว เฮ้ยมีอ๋อต้องใช้หมวกด้วย ไอ้หมวก เออเออ เออเออเดี๋ยวให้กดไหมไม่มีไม่มีกูจะตายเอา โอ้เกือบตาย
Sealed. What now?
อะไรกี้ เออกูไปไม่ได้เลยวะ <laughs> กูนี่ นี่อะไรเนี่ย นึกว่า Star Trek นะครับ ขออภัยแต่มันไปทางไหนวะ
Okay, I can see the room. Rosen, Locke, brace yourselves. Once I release the clamps, it's gonna blow us clear of the Eudora.
บนอะไรกันก็ไม่รู้เอ้ยมันจะทำอะไรอ่ะ
Everyone find something to hang on to.
จะไปดูว่ามีใครอยู่เปล่าเออโทษทีนะไปทางไหนอีกแล้วอ่ะ เจ้านี่เหรอ มันก็ถูกกันนี่หว่า เออใช่จริงๆเลยเว้ย นี่มั่วล้วนๆเลยนะครับเนี่ย อ่ะเรียบร้อยแล้วไงต่อ เฮ้ยอะไรวะ อ๋อไม่ใช่อีก เฮ้ย อ๋อเชี่ยระเบิด เฮ้ย อ๋อพุ่งออกเหรอโอ้ยไอพวกนั้นตายหมดเลยดิ อ้อ เชี่ย เป็นภาพลวงอุ้ยอู้เฉียดเฮ้ยมีเหมือมีไม้เดอะไม้เดอะไม้ ไม้เป็นวงดนตรีนะครับ เออ เออเป็นวงดนตรี <laughs> ตายแล้วอะ ครับอู้โอ้อีกแล้วอีกอู้วงดนตรีวงดนตรีไม้ไม้ เออ ต่อให้ฉันก็คือจะนึกออก
Mine!
เออไม่ตายเพราะไม้เว้ยเป็นไงล่ะ <laughs> เหี้ยเอ้ยขออภัยครับขออภัย แม่งเกมนี้แม่งเล่นยากว่ะ
Can't slow it down!
กูทำให้ช้าไม่ได้เลย นำทางให้มันนำทางกูซะ
Whoa, mine!
เอ้ยอู้ไม่ อะไรวะ เล็งแล้วยิงได้เหรอ อ๋อยิงได้ก็ไม่บอกไอ้เหี้ย
Isaac, where are you?
ไอ้แซกมึงอยู่ไหน กูกำลังไปทนหน่อยดิเฮ้ย อุ้ยไม่เห็นอ่ะกูกำลังบินอยู่ยิงมันดีวะ มันจะไม่มันก็ตรงนี้แหละ อ้าอย่า โหแม่งอะไรเนี่ย อุ้ยวิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ยระวังหน่อยระวังหน่อย กูกำลังวางอยู่เฮ้ยมันคงไม่ กรีด กูได้แล้วกูจับได้แล้วเอ้ยเอ้ยอ๋อ full thruster ห่วงมันกำลังช้าลงมันกำลังช้าลง โอเคโอเค
Okay. There we go.
Jesus.
บ้า จริง
Let's not do that again.
คงไม่ใช่แบบนี้ กันนะ
Can you make it to that cargo dock?
คาโกดัก
Yeah,
ฮะ
you think there's air on board?
Ellie's SOS is coming from somewhere inside, so let's hope so.
มี เออร์ลี่นี่ไงนั่นคือความหวังอ๋อหมายถึงดาวตะกี้นะก็คือว่าแบบมันไม่มีอวกาศอยู่แล้วแล้วทำไมมึงถึงคิดว่าจะมีคนอยู่วะไม่มีอากาศอยู่แล้วทำไมถึงคิดว่ายังมีคนอยู่ คือแบบว่าก็อาจจะเป็นสัญญาณของเอลลี่ก็เป็นได้เอ้ยกูทำอะไรเดี๋ยวฮะ Diameter level เดี๋ยว
Oh, God, it looks like the power's out everywhere. There's no way to activate the cargo doors.
I think there's a manual crank on the other door. See it?
Right. I'll see if I can get inside.
นี่คืออะไรอ่ะ ว้าวอุ้ยแม่งเผลอยิงไปด้วยมันคืออะไรไม่รู้ครับผม อันหนึ่งถ้าจะเฮ้ยมองไม่เห็น control วะ ไม่ใช่ไม่ใช่ เยี่ยมอ๋อ ultimate อ๋อ ultimate เอ๊ะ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  hold the unit F อ๋อเชียแล้ว อ๋อไม่ใช่อันนี้นี่เอง เฮ้ยตรงนี้มีอากาศอากาศ ออกซิเจน
Well, got air.
เอาละ
Dust.
Any sign of Ellie?
มีสัญญาณของแอดดี้ไหมไม่
No.
หรอก
Looks like I'm the first person through here in a long time.
ดู เหมือนเราจะเป็น คนแรกที่เข้ามา นานมากแล้ว
I'll try to open the cargo doors.
จะเปิดประตู cargo เดี๋ยวนี้แหละทนหน่อยนะ
Hang on.
เฮ้ยกูเหนื่อยเลยเนี่ยเหนื่อยจริงๆอะไรวะเฮ้ยอะไรอะไร มันมืดว่ะ ทำหาอะไรไม่เห็นได้เลย โอ้ยเหนื่อยใจจริงเว้ย โอ้โหเดี๋ยวเปิดประตูให้ก่อนเนี่ย ค่อยว่ากันอีกทีนะ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้อะไม่สนนะแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน เฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อเปิดประตูนั่นเองเนอะ อ๋อมันอยู่ข้างนอก เปิดอีกหน่อยเอ๊ะปล่อยก็ได้ มีสองคนเหรอวะ
Getting hard to breathe. How much longer?
อ๋อไม่อยากว่า
Yeah, we're working as fast as we can.
หญิงเหรอ เราจะทำกันให้เร็วที่สุด
Mark's really pale. I can't stop the bleeding.
กู กั้นหายใจไม่ได้หรอก
Hey, Isaac, okay, meet me at the door.
แม่งเอ้ยไอ้แซค
I can let you in from this side.
มึงเดี๋ยว มึงเจอกูอีกทีที่หลังประตูนะ
All right, there. Now get in here. Give me a hand.
โอเค หลังประตูมันอยู่ไหนวะ ประตูนี้เหรอ กูจำไม่เห็นได้มีประตูนี้เลย <laughs> ช่างมันเลยครับ
Isaac, Ellie's SOS is coming from deeper inside this ship, but I can't leave Rosen and Locke.
ไอ้แซค เอลี่ ส่งมาทางแถว ข้างใน ลึกเลยอะแต่กูไม่รู้ว่า
Send me the coordinates.
โรเซอร์อยู่ไหน
I'll go check it out.
เดี๋ยวส่ง มาแล้วกูจะไปเอง
Here you go. Don't stray too far.
อ่ะฮะแต่ อย่าไปไกลมากเหรอเป็นคำสั่ง
That's an order.
เอ้าเป็นพ่อกูเหรอ อะไรเนี่ย Tap to detail reach the command โอ้ยไม่สนใจครับแล้วค่อยอ่านในอีกที โอเคแล้วเราก็จบกันแค่นี้ก่อนดีกว่าแล้ว part หน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับ See you again today เจอปืนโอ้ yeah บ๊ายบายครับ